ดิฉันสลวนไปหมดเลยไม่รู้อะไรทั้งนั้นนะคะดับฟงดับไฟ
อ่า
ทำตัวไม่ถูก
ทำไมทำไมถึงอยากมาเซอร์ไพรส์เขา
ก็เขาจริงๆอยากมาแบบไม่ให้เขารู้แต่เขาบังคับมาแต่แรก
เออ
จะไม่รู้ได้ไง
คือคือรู้ฉันน่ะรู้ว่ามา และเราก็เจอกันในห้องแต่ฉันไม่รู้ว่าจังหวะที่จะเข้ามาคือทำอะไรบ้างแล้วแบบก็ไปดิวเองเลยเก้าองเก้าอี้กับ organize นี่ก็ทำอะไรแล้วฉันจะเข้าตรงไหนคิดมาคิดมานานไหมกว่าจะเซอร์ไพรส์แผนเนี้ย
ครับ อ๋อก็คิดมาสักพักหนึ่งครับ
เออ
แต่ตอนตอนที่มา sound check ก็
ค่ะ
ยิมยิมจะอยู่แต่บอกว่าเราเราก็บอกว่าไม่ต้องอยู่ไปไปไปเราจะซ้อมร้องตรงนี้เงี้ย
เออ
คือคือเรารู้อยู่แล้วว่า
แต่กลัวเขารู้ เขาเขารู้ว่าจะมี
รอบคอบ
เขารู้ผมรู้ว่ามีเซอร์ไพรส์แต่ผม
เซอร์ไพรส์
มีเซอร์ไพรส์แน่
แต่ผมอยากปล่อยให้เขาแบบหมายถึงว่าแบบลองลองทำเซอร์ไพรส์มาอะไรอย่างเงี้ย
ๆอ่าว่าเขาจะมาในรูปแบบไหนคือ
ว่าทำ
ใช่
เขาจัดเขาจัดแจงให้คุณมากเลยนะคุณนั่งตรงนี้เดี๋ยวผมจะไปนั่งตรงนั้นเดี๋ยวคุณคุณแบบเขาดูรอบคอบมากกับการแบบคิดแผนนี้เออ
รับบท รับบทเอเลี่ยนน้อยครับ
โอ้
แต่แต่อยากชมนะอยากชมอยากชมแบบน่ารักอบอุ่น
ว่า อ่า
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวร้องไห้เดี๋ยวเขิน
เอ้ยแต่ยังไม่หมดพอเมื่อกี้ organize ก็มากระซิบฉันอีกแล้วว่าคุณขอที่อยากจะมีร้องเพลงคู่
ว่า ฮะ อ๋อเพลงอะไรดีครับ
อ๋อ ไม่รู้แล้วล่ะก็คือเป็นหน้าที่ของคุณเพลงเปิดมาก็ค่อยก็ร้องกันได้อะไรอย่างงี้ทำไมถึงอยากร้องคู่กับเขาล่ะ
คุณขอ แต่เพลงอะไรดีครับ อ๋อก็
เป็นอีกหนึ่งของขวัญอีกเหรอ
ไม่ครับก็เป็นของขวัญของเราให้ทุกคนแล้วกันครับ
ของขวัญของเรา
ใช่
ชาวเอเลี่ยนอยากฟังยังคะสัญญาได้ไหมว่าเราจะร้องไปด้วยกัน
ทุกคนร้องได้แน่นอนครับ
ทุกคนร้องได้อยู่แล้ว
เราลองได้รู้ลองได้อยู่หรอปะ
ร้องได้อยู่แล้วเพราะฟังมาหลายปี
ร้องได้อยู่แล้วอาจจะ ใช่ทุกคนอาจจะเบื่อแล้วก็ได้
รู้แล้ว เรารู้แล้วไหมเอาเป็นว่าไปฟังเพลงนี่คือของขวัญของพวกเราของพวกคุณที่มอบให้กับเอเลี่ยนและนี่คือโชว์ของเขาค่ะ
ครับผม ช่วยกันร้องดังๆได้ไหมครับ
ใช่
ไม่เชื่อหรอก
อยากให้ช่วยร้อง
ไม่เชื่อ
อุ๊ยเซอร์ไพรส์อีกปะเนี่ย